ห้า สี่ สาม สอง พี่น้องครับผมมื้อนี้ ฆ้องสามจูมฟาร์มนะครับพาพี่พาน้องมาเบิงงัวนะครับสวยๆนะครับแม่บอกงามๆอยู่ที่ของสามจูมฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ อีพ่อก็เฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน
งัวงามๆนะครับสวยๆอยู่ที่
เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
นะครับ ของสามจูมฟาร์มพี่น้อง
จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน
นะครับปล่อยลงมากิน
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะ
จังหวัดอีหลีก็
ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับมาอ่าย่างชมงัวอยู่ที่ของสามจูมฟาร์มครับผมพี่น้องครับในช่วงอ่าเที่ยงเที่ยงนะครับแดดกำลัง อ่า ฮ้อนๆพอดีเนาะพี่น้องเนาะปล่อยงัวลงมาหากินหญ้านะครับอยู่ทั้งอ่าสวนหญ้าครับผมพี่น้องป่าหญ้าครับเพิ่นอยู่คอกมาหลายมือแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ฟาร์มของสามจูมฟาร์มอยู่ บ้านหนองแหนเด้อพี่น้องเด้อตั้งอยู่บ้านหนองแหนตำบลนาโพ อำเภอ กุดรังจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามเยี่ยมยามถามข่าวได้เนาะครับเนาะจากบ่เบิงงัวนะครับหาพ่ออ่างัวที่ถึกตาพี่น้องกะโทรมาได้ตามเบอร์โทรหรือมาเยี่ยมมายามได้เนาะพี่น้องเนาะที่เบอร์โทรที่ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่งผมสิขึ้นไว้อ่าหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มาเบิ่งงัวอ่า หลายๆตัวพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงัวอ่าเลือดลอยนะครับงัวใหญ่งัวน้อยงัวลูกผสมนะครับเนาะมีครบจบอยู่หม่องเดียวครับผมพี่น้องครับอยู่ที่ของสามจูมฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะนะครับปล่อยเพิ่นลงมากินหญ้าครับผมที่จริงแล้วซุมือก็อยู่ข้างบนพุ่นละพี่น้องครับเอานะครับเบิ่งงัวอ่า แม่บอกนะครับงัวแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะงัวเลือดลอยนะครับอ่ามีอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดทุกตัวครับผมพี่น้องพี่น้องสนอกสนใจครับผมอยากได้ตัวใดนะครับผู้ขาสิบ่ท่านได้เปิดราคาเนาะครับเนาะหมายความว่าบ่ท่านได้บอกราคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องนะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาถามราคาได้เนาะครับเนาะสิบอกแต่ซื้อก็แล้วกันถือว่าสงวนสิทธิ์ไว้ให้สำหรับพี่สำหรับน้องผู้ที่อยากเอาไปต่อนะครับหรือว่าผู้ที่ อยากเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะนะครับผมอ่ะนะครับผมมาเบิ่งกันพี่น้องครับมาเบิ่งงัวอ่า หลายๆตัวอยู่นี่ครับผมถึงงัวแดงงัวขาวมีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเริ่มที่โตแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะนี่ครับผมครับแม่อ่ากกแม่เข้าเนาะครับเนาะตั้งแต่เลี้ยงงัวมาอ่าช่วงโควิดเริ่มต้นครับผมพี่น้องมาหัดเลี้ยงงัวตัวนี้คือเป็นตัวแรกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าแม่นางฟ้าครับผมนี่ครับพร้อมด้วยลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับพร้อมด้วยลูกสาวนะครับได้ลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าครับผมออกวังช่วงเดือนมีนา นะครับเดือนกว่าสิสองเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออ่าอ่าแม่นางฟ้ากับน้องเพิ่มทรัพย์นะครับน้องเพิ่มทรัพย์เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีงวดแม่นี่นะครับเนาะนะครับนี่น้องเพิ่มทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับพร้อมด้วยแม่นางฟ้าแม่ก็สูงประมาณร้อย เอ่อ ห้าสิบ ห้าบวกเนาะพี่น้องเนาะนะครับโดยประมาณนะครับแข้งขาใหญ่หางยาวๆนะครับผมนั่นคืออ่า น้องนางฟ้านะครับสนใจอ่างัวแม่ลูกนะครับอ่าปีละลูกครับผมพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะเพิ่นลูกสาวเพิ่นเพิ่งได้อ่า ปีกว่าๆแน่นะครับอันนี้นางฟ้านะครับผมอ่ะเบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นกำลังนอนอยู่นะครับอันนี้แม่น้อยน้องธิดานะครับน้องธิดาอ่าเป็นลูกของนางฟ้าครับผมพี่น้อง นะครับอันนี้ได้ปีกับ หนึ่งเดือนกว่านะครับปีกับหนึ่งเดือนกว่าอ่าครับปีหนึ่งเดือนนะครับสี่เข้าสองเดือนนะครับปีกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับสิบสามสิบสี่เดือนว่าได้นะครับเนาะอ่าอันนี้นางฟ้านะครับอ่าเป็นลูกผสมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไล่จากนางฟ้าไปแล้วนะครับผมอ่าน้องธิดาเดี๋ยวอีกจักหน่อยสิไล่ลูกให้เบิ่งบัดนี้มาเบิ่งครับน้องใบเงินนะครับยืนงามๆครับผมพี่น้องนะครับอันนี้ใบเงินนะครับผมนะครับสถานะท้องหกเดือนกว่าครับผมพี่น้องผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งหน่วยการครับผมครับแข้งขาอ่าดีครับงวดตัวนี้ยืนงามนะครับนอกตั้งหลังตรงครับผมพี่น้องครับผมเปิดทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะสนใจตัวใดอยากได้อ่าแม่บล็อกแม่พันธุ์ดีๆนะครับอยู่ที่ของสามจุมฟาร์มคัดสรรมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาเอายางมาถ่ายอยู่ในโฮมเด้อพี่น้องเด้อครับโฮมม่วงบักม่วงน้อยงามงามพี่น้องหลายคักครับผมกำลังโลนเต็มดินอยู่นะครับอันนี้บักม่วงอีสานบ้านเฮาแต่สมัยเก่านะครับเนาะผุนละโลนหลายหลายพี่น้องอ่ะอันนี้น้องนะครับใบเงินเด้อพี่น้องเด้อยืนงามๆท้องหกเดือนกว่านะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผมแข้งขาดีครับหน่วยการดีนะครับนอกตั้งหลังตรงงวดแม่นี่นะครับสนใจกะนะครับอ่าสแคปมากกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะครับเรื่องราคาจังคอยมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาจากน้องใบเงินแล้วแล้วมาเบิ่งน้องพลอย นะครับอันนี้น้องพลอยนะครับ สาวท้องแรกนะครับบางหันใบเงินสาวท้องสองเด้อเพื่อนนี่ลูกสองในท้องเนาะพี่น้องเนาะสูงประมาณร้อยสี่สิบ เจ็ดบวกบวกนะครับร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับบัดนี้มาเบิ่งน้องพลอยนะครับอันนี้คือกันครับผมอยู่ที่ฟาร์มนี้ครับมีแต่ลักษณะนี้ครับหนอกตั้งหลังตรงนะครับยืนเชิดๆครับผมพี่น้องน้องพลอยน้องพลอยนี่นะครับสูงประมาณร้อยนะครับห้าสิบบวกลบเนาะพี่น้องเนาะนะครับแข้งขาดีหางเง่าลากดินครับผมพี่น้องครับน้องพลอยนะครับผมสถานะผสมนะครับรอบพันรอบนะครับได้สิบกว่ามือผสมเพิ่งได้สิบกว่ามือเนาะพี่น้องเนาะผสมซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมตัวนี้รับประกันทุกตำหนินะครับเนาะแต่บ่ท่านได้รับประกันท้องเด้อแต่นะครับน้องใบเงินรับประกันท้องแล้วนี่ครับเพิ่นนี่รับประกันท้องแล้วเด้อนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมเอาออกจากน้องพลอยน้องใบเงินแล้วนะครับที่เด็ดของอ่าคอกครับผมพี่น้องครับน้องนะครับถุงเงินนะครับถุงเงินเป็นอ่างัวที่มีลักษณะที่ดีเยี่ยมมากนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเจ้าเนื้อบ่ว่าสิเป็นเรื่องเล่าของแข้งขานะครับบ่ว่าสิเป็น นอกนะครับน้ำไตน้ำทึ่งนะครับดีนะครับน้องถุงเงินหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงนะครับ สถานะท้องครับลูกที่สามในท้องนะครับผมพี่น้องครับผมตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับผสมเจ้าเพิ่มทรัพย์นะพี่น้องเนาะนะครับอยู่ที่สิงห์คำฟาร์มนะครับอันนี้ผสมแล้วเนาะพี่น้องเนาะรับประกันท้องรับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับผมนะครับเบิ้งพี่น้องนะครับเครื่องดำครบเครื่องครับผมเรื่องโบดโบดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องถุงเงินนะครับเปิดคือกันครับผมพี่น้องครับงัวระดับแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆนะครับพี่น้องอุ้ยใหญ่ๆหนาๆนะครับน้องถุงเงินนะครับผมเชื่องเชื่องนะครับงัวอยู่ในเชื่องทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับจับได้ใบได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จับได้ใบได้นะครับหู้ครับงัวอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะเอานะครับกล่องบางเทียกระสีอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาออกจากนะครับน้องถุงเงินน้องใบเงิน น้องพ้อยแล้วอันนี้อ่าแม่นางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกที่สามคือนะครับตัวน้อยๆนี่ครับเดือนกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นน่ะลูกแรกเพิ่นนะครับปี อ่าหนึ่งปีกับเดือนกว่าหรือว่าสิบสามเดือนนะครับ กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับสนใจตัวใดนะครับพี่น้องนะครับทักทายมาได้นะครับนะครับอันนี้นะครับอ่านางฟ้าเอาออกจากลูกผสมแล้วมาเบิ่งเลือดลอยพี่น้องครับผมเลือดลอยเพิ่นกำลังกินยาอยู่นะครับเนาะนะครับเอาแดงๆไว้ก่อนนะครับ อ่าตัวนี้พี่น้องครับผมตัวนี้แม่นนะครับน้องนะครับกำไลนะครับน้องกำไลเงินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งพี่น้องครับครับ เนื้อหนังดีมากเลยครับผมครับ หนังหนาสายใหญ่ครับผมพี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาเอ่อเป็นงัวสาวเด้อพี่น้องเด้อครับสิบเจ็ดจะสิบแปดเดือนนะครับใกล้ผสมวัตถุไปนะครับเริ่มอ่าเป็นเป็นเม่นแล้วเนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเนาะนะครับเนาะนะครับเบิ้งครับนะครับ น้องกำไลครับผมพี่น้องครับใบเพชรสวยๆครับผมพี่น้องงัวแม่นี่นะครับแดงจนแสบตานะครับเครื่องโบ๊ทเด้อเด้อพี่น้องเด้อครับน้องกำไลนะครับเป็นงัวสาวครับผมพี่น้องครับผมรับประกันทุกตำหนินะครับเบิ่งครับอุ้ยนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ สามบวกนะครับพี่น้องสี่สิบสามเอ่อบวกบวกเลยแหละพี่น้องเนาะอันนี้บอกเขียนตามใบนะครับนี่คือเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อมีใบเพชรสวยๆนะครับรับประกันทุกตำหนินะครับเนาะยังเป็นงัวสาวอยู่เด้อเอาครับผมหันไปทาง สีเท่าเนาะพี่น้องเนาะสีขาวว่าว่าไงเนาะนะครับงัวสีขาวอันนี้นะครับน้องข้าวสารนะครับน้องข้าวสารเบิ่งพี่น้องครับน้องข้าวสารครับ แข้งหนาซาใหญ่แข้งขาดีๆอันนี้ก็เลือดร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเลือดร้อยครับปล่อยออกมากินหญ้านะครับสถานะท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วพี่น้องเนาะใกล้คลอดแล้วนะครับผมผสมแยกเพศนะพี่น้องเนาะนะครับผสมแยกเพศใบผสมพอนะครับแมนโซ่เจ็ดสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือน้องครับข้าวสารเด้อพี่น้องเด้อมันขาวคือข้าวสารนะครับเบิ้งตราครับผมพี่น้องครับผมนะครับมีเบอร์ข้างนั่นคือ วาย แซด นะครับเนาะถือว่าเป็น ค่ายหนึ่งที่ดังที่เดียวนะครับมี วันเดือนปีเกิด <laughs> นะครับที่อยู่ข้างครับห้าสิบเจ็ดนี่คือปีเกิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่ะเบิ่งใบเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือน้องนะครับข้าวสารจำซื้อไว้ได้พี่น้องเด้อน้องข้าวสารท้องเจ็ดเดือนกว่านะครับผมพี่น้องเนาะอีกบ่กี่เดือนอีกเดือนก็กว่าสองเดือนกะสิอ่าคลอดแล้วนะครับสองเดือนแน่ๆเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดเดือนกว่าผสมแยกเพศพร้อมพี่น้องครับผมนะครับน้องข้าวสารนี่เลือดร้อยครับใบเพชรสวยๆนะครับเบิ่งหางลากดินงัวอยู่นี่ทุกตัวนะครับหางนะครับอ่า เป็นพุ่มเป็นพ่วงดีนะครับแปะลากดินทุกตัวพี่น้องบางตัวก็ลากดินนะครับเพิ่นกำลังเข้าห่มในช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องธิดานะครับลูกของอ่าแม่นางฟ้านะครับลูกลูกลูกตัว ตัวที่สองเพิ่นอันนี้ตัวที่สามนะครับผมลูกแรกเพิ่นอ่าปล่อยไปแล้วนะครับเนาะนี่นี่แม่เพิ่นกะกะสิพร้อมได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนางฟ้าครับผมอยากได้แม่ลูกลูกตัวเมียบ่ต้องไปรุ่นครับผมพี่น้องเป็นลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด เด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องนางฟ้านะครับเนาะอันนี้น้องกำไลยืนใกล้ๆกันสีขาวๆน้องข้าวสารเนาะพี่น้องสนอกสนใจอยากได้ตัวใดผมสแคปมาได้เนาะพี่น้องเนาะเอานะครับบอกซื้อพี่น้องอีกจักหน่อยนึงก็แล้วกันอาจุ่มกันอยู่นี่จุ่มกันอยู่นี่นะครับตัวนี้นะครับซื้อว่าน้องพลอย น้องพลอยนี่นะครับนี่เด้อน้องพลอยสูงร้อยห้าสิบบวกลบนะพี่น้องเนาะตัวอยู่กลางนี่คือน้องครับใบเงินใบเงินครับทองหกเดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับทองหกเดือนกว่านะครับผมอ่านี่ถุงเงินนะครับถุงเงินทองสามเดือนกว่านะครับรับประกันท้องนะครับตัวใดท้องคือรับประกันท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าน้องพลอยอ่าบอท่านได้ตรวจเด้อพี่น้องเด้อยังบอท่านได้ผ่านรอบเนาะครับเนาะเอาพี่น้องมักตัวใดนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง โควิดเนาะครับเนาะเอาอยู่ในฟาร์มนี่แหละมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันบ่ว่าสิเป็นเลือดร้อยบ่ว่าสิเป็นงัวน้อยงัวใหญ่นะครับงัวลูกผสมนะครับนี่นะครับครบจบอยู่ที่นี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่นะครับผมอ่าอยาก มาเลี้ยงงัวอยู่บ้านนะครับออกจากกรุงเทพกรุงไทยหนีจากภัยโควิดมานะครับอยากเลี้ยงงัวนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับคันซีดีก็คือกดกระดิ่งไว้ให้แน่เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับท้ายนี้ขอให้พี่น้องนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีแต่ร่ำแต่รวยนะครับอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ ครับผมพี่น้องก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อหรือว่าสิบ่พลาดคลิปต่อไปฝากกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะท้ายนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกทุกท่านครับผมร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ